สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบัส ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ 8 ไร่ 18 ตารางวา ที่แปลงนี้สวยนะครับ อยู่ที่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดตำบลแสนสุข ตำบลแสนสุขนะฮะนี่แปลงนี้ ใกล้แม่น้ำชี แต่ว่าไม่ใช่ชีผ่านนะครับนี่เขาเรียกว่าชีหลง นี่ แม่น้ำชีชีหลง นี่แปลงนี้กำลังปลูกแคนตาลูปอยู่นะครับเนี่ย8 ไร่นะครับ8 ไร่ตรงนี้จะยาวไปตรงนี้เลยครับเนี่ย นู่นตรงเห็นที่ไถเลย นู่นก้อนไถ
เห็นครับ
แปลงนี้นี่8 ไร่หน้ากว้างนี่ผมกะคร่าวๆนี่เห็นไหมตรงนู้น ถึงตรงนู้นก็ประมาณ100 กว่าเมตรได้70ไป7ประมาณ 60-70 เมตร
เกือบร้อย
นี่แปลงนี้อยู่บ้านชีเท่านะครับ ชีเท่าตำบลแสนสุข อำเภอพนมไพรนะเห็นรถไหม นี่ทางไปยโส ใกล้ถนนหลวงชนบท รอ4022แปลงนี้ห่างจากอำเภอพนมไพรแค่4 กิโลนะครับห่างจากตัวจังหวัดยโสประมาณ ผมให้ประมาณเต็มที่ ไม่เกิน8 กิโล นี่มาดูครับมาดู นี่ฮะดินดีสวย ครับ ปกตินี่แปลงนี้ว่าน้ำท่วมไหมคงจะ ไม่ท่วมนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีพายุเข้ารุนแรงมากก็ไม่ท่วมนะครับ คือเห็นท่วมมาประมาณ2 ปีปีที่มีน้ำไอ้โพดุลโพอะไรเข้า นี่มาดูน้ำตรงนี้เขาทำยังไงนี่น้ำที่เขาเอามาลด ปลูกแคนตาลูปนี่มาดู นี่ มีไฟฟ้าเห็นไหม นี่มีไฟฟ้ามีใดให้ นี่หรือทำเกษตรได้นะครับทำเกษตร บ้านพักต่างอากาศนี่ฮะวิวสวยนะครับนี่ใกล้หมู่บ้าน มีไฟฟ้านะครับ น้ำประปาก็คงจะใช้น้ำชีเนาะ ใช้น้ำชีเอานะฮะ ตัวนี้8 ไร่ 18 ตารางวานี่มาดู หน้ากว้างๆ100 กว่าเมตร ทำเกษตรกรรมได้ ทำบ้านพักต่างอากาศได้ทำโคกหนองนาก็ได้เนาะ
ได้ครับ
นี่เห็นไหมทำนาปัง ทีนาปังแถวนี้ บรรยากาศดีวิวสวยนะเดี๋ยวให้หลังแผนกล้องรอบๆดู นี่ห่างจากถนนหลวงนี่ดูถนนหลวงชนบทกันนะเห็นรถผ่านไหม
ตรงเสาไฟ
ใกล้ๆเองนะฮะนี่ใกล้ๆลงมาใกล้ๆเองนะฮะ
เสาไฟ
นี่ เส้นทางไปยโสนี่มีไฟฟ้าด้วย นะฮะนี่ อ่ะแผนกล้องลงมาดูนะฮะ ไม่ห่างจากถนนลาดยางห่างจากถนนลาดยางแค่500 เมตรเองเนาะ นี่ทางเข้าออกสะดวกสบาย นี่ ดินดีนะครับ ดินดีแปลงนี้ดินดีเหมาะทำเกษตรกรรมบ้านพักต่างอากาศตากอากาศ นี่แถวนี้เขาก็ลงไปทำนาชีนาปัง ใกล้ตัวอำเภอใกล้ตัวจังหวัด ทางเข้าออกสะดวกสบายมาก นี่ฮะเบี้ยแคนตาลูปเห็นไหมฮะ กี่ปีได้กินครับคุณแม่
2 เดือน
2 เดือนได้กินเลย นี่ฮะถ้าใครสนใจก็มาดู8 ไร่คือข้าวหลักเขตแดนนี่คือก็จะประมาณนี้นะฮะนี่หลังห้องน้ำลงไปตรงนี้นะฮะ ตามหลักโฉนดถ้าใครซื้อไปก็ค่อยมาทำรางวัดใหม่ก็ได้นะครับอ้าวเดี๋ยวผมบอกราคากันก่อน ว่า8 ไร่เนี่ยจะขายอยู่ที่ 1,200,000 บาทนะครับ 1,200,000 บาทแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ อยู่ที่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด มันอยู่เขาเรียกว่าบ้านชีเท่านะครับบ้านชีเท่าขึ้นตำบลแสนสุข นี่แปลงนี้ก็บรรยากาศดีแปลงหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจก็ ให้มาดูนะครับให้มาดู ถ้าใครสนใจที่ดินก็กดติดตามช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยแล้วก็เพจซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ ถ้ามีเบอร์เดี๋ยวผมจะส่ง location แล้วก็ส่งไลน์ให้ดูว่ารูปแปลงจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินมุมสูงให้ดูก่อน ถ้าไม่แปลงนี้ผมว่าสวยนะฮะมีน้ำมีไฟพร้อมนี่ข้างๆก็เป็นริมชี นี่บรรยากาศเย็นดีนะครับตอนนี้เย็นดี สวยมาก โอเคเบอร์โทรผม 0910151179 ครับบาสครับสวัสดีครับบ๊ายบาย